ถามว่าการซื้อบ้านหรือการซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยไม่ใช่ที่ราคา ต้องใช้ความรู้สึกหรือ feeling ก่อนนะคะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยมันเกิดความอบอุ่นไหมตั้งแต่ลานจอดรถขอบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยอันนี้พูดจากในหลักของเรื่องของคือไม่ได้อาชีพนะคะในการดูบ้านเป็นแต่ใช้ sense ส่วนตัวกับความรู้สึกส่วนตัวของการอยากอยู่ดีกว่าเพราะฉะนั้นนะบ้านเนี้ยมันทำให้อยากอยู่มากเลยอะดูในรูปก็ยังเฉยๆนะตอนแรกดูในรูปแบบว่าเจ้าของก็พูดเยอะมากเล่าเวอร์ก็เวอร์ไปแล้วคิดงี้แต่พอมาดูแม่งเวอร์กับที่พูดอีกคือของเขาดีจริงๆอะเดี๋ยวก็จะต่อราคาสักครึ่งได้ไหม 50% on sale เผื่อใครอยากจะมาอยู่กับคุณผิงไง อันนี้คือโดนล่อเหยื่อให้มาซื้อหรือเปล่าเนี่ย
นี่น่าดูของก็แบบ
สวยอะดีอะคือตอนแรกมาก็บ่นนิดนึงนะเพราะว่ามาไม่ถูกเป็นคนไม่ค่อยรู้ทางเพราะนั่งคุย พอนั่งทำออนไลน์ตลอดเวลาไม่มีเวลาจริงถ้าไม่เกรงใจคือไม่มาแล้วน้องเขาคนขับรถไปรับที่บ้าน ขับรถเองไม่ได้วันนี้ตอนแรกว่าจะเอาซุปเปอร์คาร์มาซะหน่อย บ้านเขาจะได้มีแบบว่านะเหมาะสมกับบ้านเขาแต่อันนี้หนักกว่ามีคนขับรถไปรับที่บ้านค่ะ พอเข้ามาสัมผัสแล้วเนี่ยคือรู้สึกของพลังงานที่ดีคืออยู่แล้วรู้เลยว่ารวยบ้านเนี้ยมันดียังไง Home Automation นะคะโอเค
ใช่ครับ ก็คือทุกอย่างสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันในมือถือทั้งหมดนะครับเช่นการเปิดปิดม่านนะครับ
เปิดปิดม่านอ่ะ
เปิดปิดไฟเดี๋ยวผมเปิดปิดม่านให้ดูนะครับ
โอเคผ่านโทรศัพท์มือถือเนาะ
ทุกอย่างผ่านแอปมือถือนี่หมดเลยครับ
อ้าวสมมติถ้าพี่มี Wi-Fi แล้วพี่อยู่ประเทศจีนพี่สั่งเปิดได้ปะ
ได้ครับ
ก็ได้ไปประเทศไหนถ้าเรามี
ได้
Wi-Fi เราก็สั่งมาเปิดให้ลูกเราที่บ้านได้อีก
ใช่ครับ
ดีมากค่ะ
ตัวสัญญาณการขโมยที่ชั้นหนึ่งชั้นใต้ดินแล้วก็ rooftop ทั้งหมดนะครับ
อ๋อคือมีหลายจุดว่างั้น
ตรงประตูใช่ครับตรงประตูเนี่ย
คือน้องจะบอกว่าบ้านน้องนี่คือหมู่บ้านนี่คือแบบมีความปลอดภัยสูงๆมากๆๆ
ใช่ แล้วก็ไฟตรงบันไดทั้งหมดทั้งชั้นนะครับทั้งหลังเลยแล้วก็ในลานจอดรถเป็น motion sensor ถ้าเดินผ่านปุ๊บไฟเขาจะเปิดปิดอัตโนมัติครับ
อ๋อก็คือจะเดินไปไหนคือไม่มีความมืดงูไม่กัดเพราะไฟจะสว่างทันทีเวลาเราเดินถูกไหมคะอยากให้คนที่ดูคลิปนี้เข้าใจและเคลียร์แล้วก็อยากจะมาตัดสินใจมาซื้อที่นี่อะไรเงี้ยบ้านเนี้ยซึ่งอยู่แถวพหลโยธินแล้วก็ไม่ไกลจากเมเจอร์รัชโยธินแล้วก็โรงพยาบาลวิภาวดีเซ็นทรัลลาดพร้าว area เนี้ยทะลุไปรัชดาไปได้หลายที่ไปดินแดงไปวิภาวดีได้เยอะตรงนี้นะคะ area ข้างล่างนี่เป็นชั้นใต้ดินที่จอดรถแล้วก็เข้าถึงบ้านเราเลยนี่นะคะจอดรถได้ถึง3คันนะคะพอจอดรถปุ๊บเข้าประตูบ้านปั๊บเนี่ยพอตรงเข้ามาชั้นล่างนะคะชั้นแรกประตูแรกที่เข้ามาก็คือข้างในเนี้ยคืออะไรนะน้องอย่าเพิ่งขึ้น เป็น laundry เป็นพวกแม่บ้านโซน service อะโซน service เข้ามานะคะตรงมาปุ๊บห้องขวามือห้องแรกก็จะเป็นซักผ้าถูกไหมคะถูกไหมคะอ่ะอันนี้เป็นที่ซักผ้าเก็บผ้าอ่ะพอปุ๊บอ่ะตรงนี้ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวแบบล้างจานเก็บอาหารนะคะอันนี้เสร็จปุ๊บอ่ะซ้ายมือนี่สองห้องเป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นห้องน้ำแม่บ้านแม่บ้านอยู่หรูมากๆนะคะที่นี่อันนี้เป็นห้องน้ำแม่บ้านอ่ะ อันนี้เป็นห้องนอนแม่บ้านห้องนอนแม่บ้านห้องเดียวคือคนรับใช้ได้คนเดียวอ๋อคนรับใช้ได้คนเดียวอ่ะคนจะซื้อบ้านก็ลองดูแล้วกันว่าพอไหมกับการมีคนรับใช้คนเดียวอันนี้นะคะก็จะเป็นขึ้นไปก็จะเป็นไปสระว่ายน้ำใช่ไหม
ไปส่วนด้านบนครับ
ส่วนด้านบนไปสระว่ายน้ำได้เลยไหม
สามารถดูต่อครับต้องคลิกครับ
คนละที่อีกอ่ะโอเคอันนี้คือไปสวนนะคะอ่ะอันนี้ไปสวนเดี๋ยวค่อยขึ้นแล้วกันเอาชั้นล่างก่อน อันนี้คือลิฟต์นะคะบ้านเนี้ยคือมีลิฟต์ด้วยทั้งหมดบ้านเนี้ยอ่ะอันนี้คือ B1 ชั้น B1 นะคะตรงลานจอดรถตรงห้องแม่บ้านกดลิฟต์ไปดูดีว่ามันมีกี่ชั้นอันนี้คือลิฟต์นะคะลิฟต์ที่เราจะขึ้นบ้านอ่ะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคมันยาวไปจนถึงชั้น4ชั้น4คือชั้น4คือ ขึ้นไปยันถึงสระว่ายน้ำเลยนะ โอเค เมื่อกี้เนี่ยนะคะ ที่เราถ่ายตรงฟลอร์ที่เป็นชั้นของแม่บ้านตรงลานจอดรถเนี่ยเขาเรียกว่า B1 เราไม่ได้ขึ้นลิฟต์มาเราเดินมา เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ตรงนี้ชั้นหนึ่งไล่ทีละชั้นแล้วเพราะว่ามันเหมาะกับ คนที่มีเด็กเล็ก มีผู้ใหญ่ที่ต้องนั่งวีลแชร์เนาะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่ต้องใช้แบบเก้าอี้ไฟฟ้าเหมาะมากๆกับการมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใช่ครับ
อ่ะเราก็จะเดินขึ้นบันไดนะให้ดูบรรยากาศ อันนี้คือบ้านตัวอย่างที่เราได้ตกแต่งไว้แล้วนะคะ เหมาะกับคนรุ่นใหม่ค่ะ จอดรถได้ 3 คัน คนขับรถ รถเอาผ่านมีคนขับรถ 1 คัน รถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์1คัน แล้วก็รถบ้านแบบสักสี่ที่นั่ง 1 คัน คือชีวิตแบบกำลังสมบูรณ์มากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นลิฟต์โอ้ยน่าอยู่มากๆค่ะ คือพื้นที่แบบคือกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ โต๊ะทานข้าว8ที่นั่งนะคะ ในการรับแขกอันนี้ก็แบบอาจจะนั่งดื่มเบาๆ อันนี้จะเป็นครัวด้านในนะคะ มีความหรูหราแล้วก็เพดานจะค่อนข้างสูงค่ะ เพดานสูงกี่เมตรคะเนี่ย
ตรงนี้สูง5 เมตรครับ
เพดานสูง 5 เมตรค่ะ เป็นหลักอากาศ เป็นหลักการที่ดี แล้วก็แบบหายใจโล่งโปร่งสบายนะคะ เหมาะกับยุคนี้ อันนี้คือการตกแต่งของเขาเรียกว่าห้องนั่งเล่นเป็น living room เนาะ อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเค เพราะว่าไม่เคยไม่ได้ทำอาชีพนี้ไม่เป็นไง แต่แบบอยากรู้แบบใช้ภาษาบ้านๆในการถามนี่เป็นโคมไฟนะคะ การตัดแต่งเขาเรียกว่าเรียกอะไรนะคุณอ๋อมนี่เขาเรียกว่า modern เหรอ แบบนี้ modern ไหม
Modern luxury ครับ
modern luxury นะคะ โอเค พื้นที่ด้านล่างนี้ทั้งหมดเรียกว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ
จะเป็น living area พื้นที่นั่งเล่น
living area พื้นที่นั่งเล่นนะคะ
แล้วก็เป็น dining area พื้นที่ทานข้าว
dining เหมือน dinner dining area เหมือนพื้นที่ทานข้าวนะคะ
ใช่
เช้ากลางวันเย็นได้หมด
แล้วก็เป็น Euro kitchen สำหรับเตรียมอาหาร
Euro Kitchen แบบเหมือนครัวยุโรปว่างั้น
ใช่ครับ
เตรียมอาหารเบาๆเพราะอาหารหนักก็แม่บ้านเมื่อกี้แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ก็อาหารไม่เหม็นเนาะ ไม่เหม็นไม่ใช่แบบว่าแกงไตปลาไม่ได้ค่ะ ปลาร้าไม่ได้ค่ะ อันนี้จะแบบโอ้มีความหอม อันนี้ก็แบบนั่งดื่มได้เนาะอะไรเงี้ยเออ
อันนี้เป็นห้องน้ำรับแขก
แอร์เย็นดี ห้องน้ำสำหรับรับแขกนะคะ นี่มาดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำนะสำหรับรับแขกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมชั้นต่อไป ชั้นนี้ก็น่าอยู่ คือแบบบอกนี้จะเป็นชั้น 3 ก็จะเป็น master floor นะคะ master floor เป็นยังไง โอ้โห ใหญ่มากค่ะ ห้องนี้คือแบบ คือใหญ่เลย แล้วก็โออาหรูหรา เหมาะกับชื่อหมู่บ้านจริงๆ เพราะว่า มีความ luxury มาก ๆ เลยนะคะ นี่ อันข้างนอกก็จะเป็นแบบว่าเอาไว้แบบนั่งชิลทำสมาธิได้นะคะ แล้วก็บริเวณพอค่อนข้างที่จะแบบเดินจงกรมได้เลยนะคะ นี่ไม่เล็กเลยนะคะ
กินโปรเซสกระจก
อันนี้ก็จะเป็นแบบประมาณห้องแต่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ มีตรงที่ว่า แล้ว Hermès ของใครล่ะ เออ มีกระเป๋า Hermès แถมด้วยเหรอ อันนี้ก็คือถ้าท่านใดแบบต้องเปิดแอร์นะคะ เพื่อรักษาอุณหภูมิไม่ให้กระเป๋าพัง พวก Hermès Chanel หรือว่าเป็นพวกหนัง exotic ต่างๆนะคะ แอร์ฉ่ำมากค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อบ้านต้องคุยกับเจ้าของบ้านนะเพราะว่าเขาอาจจะแถม Kelly Crocodile Parachute 28 Shiny นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อาจจะแถมไปนี้ด้วยก็ต้องคุยกันเอาเองนะคะในการเงื่อนไขแต่ละเงื่อนไขนี่นะคะ มันหรูหราแบบใหญ่โตงงไปหมด เออสวยอะ คือซื้อบ้านอย่างกระเป๋าว่างั้นหรือยังไงคะนี่ อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะ เราถ่ายให้ดูแบบว่าอย่างละเอียดแล้วก็อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้อ่างอาบน้ำคือดีจังเลยอะชั้นเนี้ยแบบเหมาะกับคนทำงานออนไลน์อะไม่ต้องออกบ้านอยู่แต่ในบ้าน เก็บกระเป๋าดมกระเป๋า ใส่จิวเวลรี่นี่ชั้นพวกนี้นะคะ ก็เก็บเป็นพวกเครื่องประดับ Bulgari Chanel Cartier ก็แล้วแต่ของสะสมนะคะ ดีจังเลยอะเช่านอนได้ไหม บ้านตัวอย่างเนี่ย <laughs> ขอเช่านอนปฏิบัติสมาธิภาวนาแล้วก็เดินจงกรมได้ไหมคะ เจ้าของหมู่บ้านนี่โดนเข้ากล้องบ้างได้ไหมเนี่ยหรือไม่ได้อีกโอเคหรือว่าไม่ได้อีก โอเค ก็คือบ้านหลักที่เนี่ยคือจะเป็น3ห้องนอนถูกปะอ๋อข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าห้องนอนประมาณคุณพ่อคุณแม่หนึ่งห้องแล้วก็ลูกหนึ่งห้องนะคะแล้วก็ห้องนี้สามีภรรยาคือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะเข้าลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่แบบเห็นเขาบอกว่าว้าวมากเลยนะคะ เข้าลิฟต์เลยค่ะเดี๋ยวจะไปดูค่ะที่ฉันเดินเพลินจนแบบว่าดูสิคะลืมใส่รองเท้าเลยค่ะเขาให้เปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ลืมใส่รองเท้าอ่ะโอเค ขึ้นลิฟต์เพื่อไปดูชั้น 4เป็น rooftop นะคะเหมาะกับการแบบว่าเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ดื่มไวน์ทาน snack กับครอบครัว อาจจะเดินจงกรมได้ด้วยอาจจะปฏิบัติสมาธิเพื่อรับลมได้ด้วย คือบ้านเนี้ยอยู่แล้วแบบบอกเลยว่าพลังงานดีมากอยู่แล้วรวยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราออกมาดูกันนะคะดิฉันก็แบบกลางแดดเปรี้ยงๆค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
ใส่ปาร์ตี้บ้านนี้บอกใส่ปาร์ตี้
บ้านนี้เหมาะทั้งสายปาร์ตี้และเหมาะทั้งสายปฏิบัตินะคะ นี่ค่ะ ลมดีมากเลยค่ะ ลมพลิ้วมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลมดีจริงๆค่ะเนี่ยต้นไม้ปลิวใหญ่เลยเห็นไหมเห็นลมไหมคะเห็นลมไหมคะ นี่เลยขนาดกลางวันแดดร้อนๆดูเดดูเดลมสิเออดีอ่ะอันนี้คือชั้น rooftop นะคะเหมาะกับการปาร์ตี้เหมาะกับการแบบทำสมาธินี่ข้างล่างใครเดินจงกรมตรงนี้เลย ตรงนี้เลยค่ะ ลูกว่ายน้ำไปพ่อแม่ก็ทำสมาธิ
อยากให้ร้อนทำได้นั่งสมาธิ
ร้อนก็ทำได้ทำได้หมดเลยถ้าใจอยากจะทำนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของหมู่บ้านก่อนว่าลดได้เท่าไหร่หรือว่าซื้อแล้วแถม Hermès สีดำจระเข้หรือว่าอะไรยังไงนะอ่ะเดี๋ยว